ก็อันเมซิโนนก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะขอบคุณพระเจ้าที่ได้ชีวิตใหม่ เพราะว่าตอนนั้นก็ เออหนังสือก็บ่ฮู้เนาะแล้วก็มีโผก็โผก็ติดยาติดยาติดยา เอ่อครอบครัวก็บ่พอลูกเมียก็บ่พอบ่เตยแล อัน ขอโผก็ติดยาแล้วก็ตายเฮาก็ปฏิบัติธรรมเนาะ เฮาก็ปฏิบัติธรรมเข้าวัดเข้าว่า ถือศีลกินเจก็เคยไปโบสถ์เป็นเมชีก็ไปโบสถ์แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้น เอ่อ หาเลี้ยงลูกลำบากยากจน ก็เพิ่นโจไปเรียนหนังสือเออ เขาเพิ่นเอาใบปลิวนั่นน่ะใบปลิวอันไบเบิลของพระเยซูนั่นน่ะ มาหืออ่านแล้วก็เฮาก็หัดอ่านหนังสือเฮาก็อยากรู้แล้วก็มาอ่านอ่านก็เลย ปะพระเยซูเลยก็ฮักพระเยซูเลยเพราะพระเยซูนี่เป็นพระเจ้าที่ว่าเป็นพระเจ้าลงมาจากสวรรค์แล้วก็ มาเกิดในโลกนี้แล้วก็มาช่วย คนยากคนจนคนที่ เอ่อมีหาที่เปิงเนาะ แล้วก็ได้ชีวิตใหม่ก็เฮาก็เลยมอบชีวิตให้พระเจ้าเอ ก็คือพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮาก็ชีวิตนี่เปลี่ยนจากเฮาเป็นคนที่ขี้เหนียวเนาะพระเจ้าก็มือเฮาขี้เหนียวล่ะ จากที่เฮาบ่เคยช่วยเหลือคนอื่นเฮาก็รู้จักช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย เฮาก็บ่เอาเปรียบเพิ่นเนี่ยแล้วก็เฮาขายของเฮาก็บ่เอากำไรนักเอ้ก็ขอบคุณพระเจ้าล่ะ เออ จากที่เฮาเป็นคนที่บ่ยอมไผเฮาเป็นคนที่ชอบผิดเพิ่นหลาเพิ่นเอเฮาก็บ่กล้าอู้บ่กล้าลาน่ะเฮาก็ต้องระวังปากเฮาพระเจ้าคือชีวิตใหม่อะเจ้าก็ชีวิตก็ดีขึ้นเนาะอธิษฐานเพื่อลูก ลูกก็แต่งงานก็ มีครอบครัวที่อบอุ่นถึงจะบ่ร่ำรวยแต่ก็ มีครอบครัวที่ดีอ่ะ คือเขาได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ มีลูกสามคนน่ะมีหลานสามคนน่ะเขาก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่แต่งงานกันเศร้ากว่าปีเขาก็บ่เคยห่างกันน่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นพระพรของพระเจ้า แล้วก็มาน้ำท่วมบ้านแทงน้ำท่วมบ้านก็โอ้ยเนาะ คนอื่นนี่เปิ้นก็แบบว่าเปิ้นรู้จักพระเจ้าเปิ้นมีที่เปิงที่ไหนเปิ้นก็ ไห้ๆฮ้องๆแต่เฮานี่ก็เสียใจอยู่ไห้อยู่ แต่พระเจ้าเนี่ย จะผ่านตั้งพี่น้องคริสเตียนฟัง คนที่มาช่วยหน่วยงานเปิ้นมาช่วยฟัง ขอบคุณพระเจ้ากูสิ่งกูอย่างขอบคุณที่สุดเลยความหวังของเฮาอยู่ในพระเจ้าคือ เฮาอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าคือเฮาอยู่แบบไหนเฮาก็ขอบคุณพระเจ้าวันหนึ่งพระเจ้าจะเอาเฮากลับไปเฮาก็ไปอยู่กับพระเจ้า เพราะว่าชีวิตเฮาเป็นของพระเจ้าแล้ว เฮาก็มอบทางเดินของเฮามอบชีวิตเฮาที่เหลืออยู่ในโลกเนี่ยกูสิ่งกูอย่างก็คือพระเจ้าเยซูหมดอะเจ้า พระเยซูของเฮานี่ ตายได้สามวันก็กลับฟื้นขึ้นมาแล้วก็พระองค์ก็มาบอกเฮาว่าพระเจ้าจะมาฮับเฮา พระเจ้าอีฮับเฮาไปอยู่ด้วยพระเจ้าในบนสวรรค์พุ่น เมื่อเฮาตายออกจากชีวิตนี้เฮาก็จะเห็นพระเจ้าเฮาจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วขอบคุณพระเจ้าถึงวันนี้นะ